สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกทาโนชินิฮงโกะวันนี้นะคะ เราจะมาต่อยอดเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ จะเป็นความรู้เกี่ยวกับอะไรมาติดตามกันเลย ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องของคำเลียนเสียงและคำเลียนสภาพไปแล้ว วันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักคำเลียนเสียงร้องของสัตว์นะคะ เป็น EP ที่2เนาะภาษาญี่ปุ่นก็คือ動物の鳴き声動物の鳴き声ซึ่งโดบุสึจะมีความหมายว่าสัตว์นะคะ เชื่อมด้วยคำช่วยโนะนาคิแปลว่าร้องค่ะ ต่อด้วยโกเอะที่แปลว่าเสียงนั่นเองนะคะ เสียงร้องของสัตว์นั่นเอง วันนี้จะมีเสียงร้องของสัตว์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ เริ่มจากเสียงแรกนะคะ นั่นก็คือเสียงของสุนัขนั่นเองค่ะอินุเดี๋ยวเราไปฟังเสียงจริงกันก่อนนะ ฟังเสียงจริงกันไปแล้วมาดูภาษาญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ว่าออกเสียงยังไง เสียงของสุนัขนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าวังวัง วังวัง แล้วต่อด้วยคำช่วยโต๊ะเราจะละก็ได้นะคะ ในส่วนของคำช่วย แล้วต่อด้วยโฮเอรุโฮเอรุที่แปลว่าเห่านั่นเองค่ะ วังวังโตโฮเอรุ วังวังโตโฮเอรุถ้าเทียบกับภาษาไทยก็คือฮงฮงนั่นเองค่ะ มาดูเสียงถัดไปเลยค่ะนั่นก็คือเสียงร้องของน้องแมวนะคะเนโกะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเนโกะจังนะคะ ออกเสียงภาษาญี่ปุ่นเป็นอย่างไรก่อนอื่นไปฟังเสียงจริงของเขาก่อนค่ะ ฟังเสียงร้องของแมวแล้วมาดูเสียงญี่ปุ่นกันบ้างนะคะคำเลียนเสียงนะคะของแมวภาษาญี่ปุ่นก็คือเนียเนีย เนียเนีย เนียเนียโตนาคุ เนียเนียโตนาคุสำหรับเสียงร้องของแมวนะคะ ก็ใช้คำช่วยโตเหมือนเดิมนะคะ จะละก็ได้ค่ะ ต่อด้วยนาคุที่แปลว่าร้องนั่นเอง ถ้าเทียบเสียงกับภาษาไทยก็คือเมียวเมียวนั่นเองนะคะ เนียเนียโตนาคุ เนียเนียโตนาคุ มาดูเสียงถัดมากันเลยนะคะ สัตว์ตัวถัดมานั่นก็คือเสียงไก่นั่นเองค่ะนิวาโทรินิวาโทริไปฟังเสียงไก่กันเลย ฟังเสียงไก่กันแล้ว มาดูเสียงภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ ค่อนข้างออกเสียงยากนะคะโคเคโคโค โคเคโคโค ตามด้วยคำช่วยโตแล้วก็นาคุค่ะโคเคโคโคโตนาคุ โคเคโคโคโตนาคุนั่นก็คือเอกอีเอกเอกนั่นเอง จะเห็นว่าไม่เหมือนกับเสียงของไทยเลยนะคะ ออกเสียงยากนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูเสียงสัตว์ตัวถัดมาเลย ตัวถัดมานั่นก็คือเสียงของแกะนั่นเองค่ะฮิซึจิ ฮิซึจิ ไปฟังเสียงของแกะกันค่ะ ฟังเสียงของแกะแล้วมาดูเสียงร้องของแกะที่เป็นภาษาญี่ปุ่นกันบ้าง นั่นก็คือแม่แม่ แม่แม่โตนาคุ แม่แม่โตนาคุ ถ้าเทียบเสียงภาษาไทยก็คือแบ้แบ้แม่แม่เสียงคล้ายๆกันเลยนะคะ อันนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย โอเคนะ เสียงแกะไปแล้วมาดูสัตว์ตัวถัดมาเลยค่ะ สัตว์ตัวถัดมานั่นก็คือวัวค่ะ อุชิ อุชิ ไปฟังเสียงวัวกันค่ะ มาดูเสียงภาษาญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ เสียงของวัวร้องว่าโมโม โมโมโตนาคุ โมโมโตนาคุเทียบเสียงภาษาไทยก็คือมอมอนั่นเองนะคะ ก็คล้ายๆอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับเสียงวัวนะ มาดูสัตว์ตัวถัดมาค่ะ เสียงอะไรเอ่ย เสียงของม้าค่ะ อูมะ อูมะ เดี๋ยวมาฟังเสียงของม้ากันก่อนนะคะ ฟังเสียงของม้าแล้วมาดูภาษาญี่ปุ่นกันบ้าง ฮิฮิง ฮิฮิง โตนาคุ ฮิฮิงโตนาคุ อันนี้ถ้าเทียบกับภาษาไทยก็คือฮิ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 นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเสียงร้องของม้าก็คล้ายๆเหมือนกันเนาะสำหรับเสียงม้านะคะ มาดูตัวถัดมาเลยค่ะ นั่นก็คือเสียงร้องของหมูนั่นเองค่ะบูตะนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าบูตะเสียงร้องเป็นยังไงไปฟังเสียงจริงของเขาก่อนค่ะ มาดูเสียงภาษาญี่ปุ่นกันบ้างนะ เสียงภาษาญี่ปุ่นจะร้องว่าบูบู บูบูโตนาคุ บูบูโตนาคุก็คืออูดอูดของบ้านเรานั่นเองนะคะ อันนี้ไม่ค่อยคล้ายกันเนาะก็ออกเสียงต่างกันเลยนะคะบูบูกับอูดอูดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราฟังเสียงหมูมาแล้วมาดูตัวถัดมาค่ะ นั่นก็คือเสียงร้องของเจ้ากบนั่นเองค่ะคาเอรุคาเอรุไปฟังเสียงกบกันก่อนนะ ฟังเสียงร้องของกบกันไปแล้ว มาดูเสียงร้องที่เป็นภาษาญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ออกเสียงว่าเคโรเคโร เคโรเคโรโตนาคุเคโรเคโรโตนาคุเสียงนี้เราจะคุ้นเคยกันนะคะ อันนี้ก็เราเวลาเรียกเจ้ากบเราก็จะเรียกเคโรเคโรก็มีเนาะ ถ้าเทียบกับเสียงภาษาไทยก็คืออบอบนั่นเองนะคะ ไม่คล้ายนะคะ แต่ก็เสียงของญี่ปุ่นก็น่ารักดีเนาะเคโรเคโร มาดูตัวถัดมาค่ะ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเจ้ากานั่นเอง การาสึ คาราสึนะ ไปฟังเสียงกากันก่อนค่ะ มาดูเสียงภาษาญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ เสียงภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่ากากาโตนาคุ กากาโตนาคุ จะเห็นว่าเสียงร้องของกานะคะ จะคล้ายกับของเสียงภาษาไทยเลยเนาะก็คือกากานั่นเองนะคะ อันนี้ไม่ต่างเท่าไหร่นะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเสียงสัตว์ที่เอามาฝากกันวันนี้ จะเห็นว่าบางเสียงก็จะคล้ายกับเสียงภาษาไทย แต่บางเสียงก็ต่างกันออกไปเลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับภาษาที่เขากำหนดมาเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ทางช่องภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกก็ต้องขอลาไปก่อน ต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นพยายามเข้านะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ありがとうございます。